ทำไมพระจึงต้องถือตาลปัตรในการประกอบพิธี สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับผมขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีนะครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อคลิปที่แล้วผมได้ชวนท่านผู้ชมพูดคุยหรือว่าเล่าประวัติความเป็นมาของคำว่าตาลปัตรหรือว่าพัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับเราจะมาพูดคุยกันต่อจากคลิปที่แล้วก็คือว่า เมื่อเราได้ทราบที่มาที่ไปของตาลปัตรและ คำว่าพัดของพระแล้ว เราจะมาพูดคุยกันต่อในประเด็นว่าทำไมพระต้องถือตาลปัตรด้วยนะครับ ซึ่งการใช้ตาลปัตรนั้นก็ได้มีผู้รู้ได้ให้ความเห็นไว้หลายแนวทางด้วยกันนะครับ โดยแนวทางแรกก็บอกว่าการใช้ตาลปัตรครั้งแรกของพระนั้นมิใช่เป็นการใช้เพื่อบังหน้าของพระเทศหรือว่าตอนที่พระสงฆ์สวดมนต์สวดพระพุทธมนต์แต่อย่างใดนะครับ แต่เนื่องจากว่าท่านใช้ ก็เพราะว่าป้องกันกลิ่นเหม็น จากศพที่เน่าเปื่อย เนื่องจากว่าในสมัยโบราณนะครับในสมัยพุทธกาลก็ดีหรือว่าอาจจะหลังพุทธกาลเล็กน้อยก็ตามนะครับท่านผู้ชม เวลาพระคุณเจ้าจะไปหาผ้าทำจีวรเนี่ย ก็จะไปหาเอาจากป่าช้าบ้างจากผ้าพันศพบ้างหรือว่าบางทีไปเจอนะครับก็จะ บางครั้งก็หลายวันเนาะมีกลิ่นนะครับพระคุณเจ้าก็หาอุบาย ที่เพื่อที่จะเข้าไปชักบังสุกุลนะครับก็ต้องมีอะไรป้องกันกลิ่นไว้บ้างนะครับนี่คือแนวคิดแรกนะครับ ส่วนแนวคิดที่สองก็บอกว่า นอกจากจะใช้บังกลิ่นแล้วบางท่านก็บอกว่า เป็นการ ใช้ตาลปัตรถือเอาอย่างพุทธจริยาโดยในสมัยหนึ่งสมัยที่พระพุทธเจ้าไปโปรดพระพุทธมารดาก็คือพระเจ้าสุทโธทนะ ซึ่งในครั้งนั้น พระพุทธเจ้าได้ถือตาลปัตรไปด้วยแต่ไม่ได้บอกว่าตาลปัตรมีลักษณะอย่างไรและก็ทำอย่างไร หรือว่าทำด้วย วัสดุอะไรนะครับนี่แนวคิดที่สอง ส่วนแนวคิดที่สามนะครับ ท่านบอกว่าใช้สำหรับบังหน้าพระสงฆ์ ทำไมจะต้องบังหน้าพระสงฆ์นะครับ เวลาพระสงฆ์เทศน์ ก็เนื่องจากว่า เวลาโยมไปฟังเทศน์เนี่ยมีบุคคลหลายประเภทครับท่านผู้ชมครับโดยมีเล่า ครั้งหนึ่งครับพระสังกัจจายเนี่ยเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่งครับซึ่งท่านเป็นพระที่มีรูปร่าง งดงามมากนะท่านผู้ชม ถ้าพูดในปัจจุบันก็คือท่านหล่อเหลาจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาท่านไปเทศน์เนี่ยถ้าไม่มีอะไรบังหน้าศรัทธาญาติโยมโดยเฉพาะสุภาพสตรีนะครับเมื่อเห็นรูปร่างหน้าตาของพระสังกัจจายแล้วอาจจะมีจิตอกุศลเกิดขึ้นได้ เช่นคิดไปว่า ท่านทำไมหน้าตาดีจังเลยทำไมหล่อจังเลยไม่น่าจะมาบวชเลยนะครับ ถ้าหากว่าเราได้เป็นคู่ครองของท่านหรือได้ท่านมาเป็นคู่ครองก็ถือได้ว่าเป็นบุญของเราแล้วนะครับ ซึ่งการที่ญาติโยมคิดอย่างนี้โดยเฉพาะสุภาพสตรีเนี่ยพระสังกัจจายท่านเป็นพระที่สำเร็จพระอรหันต์แล้วท่านก็จะรู้วาระจิตของญาติโยมผู้มาร่วมพิธีหรือว่ามาฟังเทศน์ด้วยญาณของท่าน ก็ จะกลายเป็นว่าท่านนั้นเป็นบ่อกเกิดจิตอกุศลสำหรับผู้ที่เห็นท่านโดยเฉพาะสุภาพสตรี เพื่อป้องกันเหตุเหล่านั้นไม่ให้จิตอกุศลของญาติโยมที่เป็นสุภาพสตรีนั้นเกิดขึ้น ท่านก็จึงได้อธิษฐาน ให้ร่างกายของท่านนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์พุงพุ้ยอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้สุภาพสตรีมาเห็นรูปร่างของท่านแล้วเกิดจิตอกุศลเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเวลาพระเทศจึงต้องใช้ตาลปัตรนะครับบังไว้ ให้ ได้ยินแต่เสียงเทศไม่ ให้เห็นรูปร่างหน้าตาของพระสงฆ์ที่เทศนะครับเพื่อป้องกันเหตุดังกล่าวนี่คือข้อสันนิษฐานที่มาที่ไปของการใช้ตาลปัตรของพระนะครับ ท่านผู้ชมครับอย่างไรก็ดี ถึงแม้ว่าต้นกำเนิด ของการที่พระสงฆ์ต้องถือตาลปัตรนั้นจะยังไม่แน่ชัดแท้จริงเป็นมาอย่างไร แต่ก็มีข้อสันนิษฐานว่ามีมาจาก3สาเหตุอย่างที่ผมเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังแล้วนะครับ แต่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพได้ทรงประทานความเห็นไว้ว่าการใช้ตาลปัตรของพระนั้นได้รับอิทธิพลมาทางพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ ซึ่งประเทศไทยเรานั้นได้รับพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์มา และ นอกจากจะได้รับ วัฒนธรรมประเพณีการบวชแบบลังกาวงศ์และมีสิ่งหนึ่งที่ติดมาด้วยก็คือประเพณีวัฒนธรรม และก็การใช้ตาลปัตรของพระตลอดถึง การแต่งตั้งสมณศักดิ์ของพระด้วยตามมาด้วยเช่นเดียวกัน ปัจจุบันนั้น ถ้าพูดถึงพระถึงพัดแล้วจะมีอยู่4ประเภทด้วยกันครับท่านผู้ชมครับพัดของพระนะครับ 1 ก็คือพัดหน้านาง มีลักษณะอย่างที่กล่าวมาแล้วข้างต้นก็คือเป็นวงรีคารูปของใบหน้าของสุภาพสตรีนะครับ เป็นพัดยศสมณศักดิ์ระดับพระครูฐานานุกรมขึ้นไป รวมทั้งเป็นพัดยศปริญญาด้วย 2. พัดพุทธาลมีลักษณะเป็นวงกลม รอบนอกอยากเป็นแฉกคล้ายกลีบบัว เป็นพัดยศสมณศักดิ์ตั้งแต่ระดับพระประหลัด พระครูประหลัด ขึ้นไปจนถึงชั้นพระครูสัญญาบัตร ส่วนประเภทที่3ครับพัดแฉกเปลวเพลิง ใบพัดจะมีลักษณะทรงพุ่มเข้าบินมีแฉกคล้ายเปลวเพลิง เป็นพัดยศสมณศักดิ์ระดับพระครูเจ้าคณะจังหวัด และพระครูเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นเอก ส่วนประเภทที่4ครับก็คือพัดแฉก ใบพัดมีลักษณะแฉกทรงพุ่มเข้าบิน มีกลีบอย่างน้อย 5-9 กลีบ เป็นพัดยศตั้งแต่ระดับพระราชาคณะ ถึงสมเด็จพระราชาคณะ สมเด็จพระสังฆราช สมเด็จพระสังฆราชเจ้า และสมเด็จพระมหาสมณเจ้า เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ พัดของพระคุณเจ้านั้นก็จะมีอยู่4ประเภทนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือที่มาที่ไปและก็หลักการใช้ ตาลปัตรของพระคุณเจ้านะครับว่าใช้ในโอกาสใดบ้าง โดยสรุปก็คือว่าการใช้พัดของพระนี้ได้รับอิทธิพลมาจากพระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ ส่วนสาเหตุ ก็มีอยู่3สาเหตุหลักตามที่ท่านผู้รู้ได้สันนิษฐานเอาไว้ได้อธิบายเอาไว้ก็คือ 1. ใช้ในโอกาสที่พระคุณเจ้านั้นท่านพิจารณาผ้าบังสุกุลในป่าช้าหรือว่าผ้าที่จะนำมาทำจีวร สาเหตุที่2ก็คือเพื่อประพฤติหรือว่าทำตามพุทธจริยาอย่างที่3ก็คือป้องกันไม่ให้ญาติโยมโดยเฉพาะสุภาพสตรีนั้นเห็นพระองค์เทศจึงต้องมีการบังหน้าเอาไว้ให้ได้ยินแต่เสียงก็พอนะครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้ อกุศลจิตหรือว่าบาปกรรมเกิดขึ้นในจิตใจของผู้ที่ฟังพระธรรมเทศนาเมื่อได้เห็นพระองค์เทศนะครับนี่คือการใช้ตาลปัตรของพระที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดมีความคิดเห็นเพิ่มเติมหรือว่าจะแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมก็ด้วยความยินดีนะครับแต่ขอความเมตตาว่าเป็นข้อคิดหรือการแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์นะครับเพื่อนำข้อมูลมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งที่ได้เมตตาแสดงข้อคิดเห็นและก็นำข้อมูลมาเผยแพร่ผ่านช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้นำช่องรุ่งสารดีลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรติดตามรับชมกันนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและนอนหลับฝันดีกันทุกคนครับผมสวัสดีครับ